10 พฤติกรรมของมนุษย์แปลกแต่จริง จิตวิทยาเบื้องหลัง 1. การเก็บของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว พฤติกรรมคนส่วนใหญ่มักเก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วไว้ เผื่อเอาไว้ใช้ทีหลัง ความหมายทางจิตวิทยาเป็นกลไกป้องกันจิตใจจาก loss aversion หรือความกลัวการสูญเสีย สมองเราให้ความสำคัญกับการสูญเสียมากกว่าการได้รับถึง2เท่า ทำให้เรารู้สึกยากที่จะทิ้งของเหล่านั้น 2. การดูโทรศัพท์ทันทีหลังตื่นนอน พฤติกรรม 80% ของคนดูโทรศัพท์ภายใน 15 นาทีแรกหลังตื่นนอน ในความหมายทางจิตวิทยาเป็นการตอบสนองต่อ information seeking behavior และความต้องการ social connection สมองจะปล่อยโดปามีนเมื่อได้รับข้อมูลใหม่ๆ จึงทำให้เกิดพฤติกรรมติดเสพ 3. การพูดคุยกับตัวเองในหัว ทุกคนมีเสียงในหัวที่คุยกับตัวเองตลอดเวลา ความหมายทางจิตวิทยาเรียกว่า inner speech เป็นกระบวนการประมวลผลข้อมูล การวางแผน และการควบคุมอารมณ์ ช่วยให้เราคิดอย่างมีระบบและแก้ปัญหาได้ดีขึ้น 4. การเลียนแบบท่าทางคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เราจะเลียนแบบท่าทางการนั่ง หรือการเคลื่อนไหวของคนที่เราสนใจ ความหมายทางจิตวิทยาเป็น mirroring behavior ที่เกิดจาก mirror neuron ในสมอง ที่ช่วยสร้างความผูกพัน ความเข้าใจ และความไว้วางใจต่อกัน 5. การเดินไปเดินมาเวลาคิด หลายคนชอบเดินไปเดินมาหรือเคลื่อนไหวเวลาคิดเรื่องยากๆ ความหมายในทางจิตวิทยา การเคลื่อนไหวจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปสมอง กระตุ้น neuroplasticity และช่วยให้คิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น 6. การจำฝันร้ายได้ชัดกว่าฝันดี เราจะจำฝันร้ายหรือฝันแปลกๆได้นานกว่าการฝันดี ความหมายทางจิตวิทยา สมองให้ความสำคัญกับ negativity bias เพื่อความอยู่รอด ความทรงจำที่มีอารมณ์เชิงลบจะฝังลึกกว่า เพราะเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับหลีกเลี่ยงอันตราย 7. การรู้สึกว่าคนอื่นมองเรา มักจะรู้สึกว่ามีคนมองแม้จะไม่แน่ใจ หรือหันไปมองแล้วเจอคนกำลังมองจริงๆ ความหมายทางจิตวิทยา เป็น gaze detection ทักษะเพื่อความอยู่รอดที่พัฒนามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ช่วยตรวจจับภัยคุกคามและสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม 8. การปรับแต่งเรื่องเล่าให้น่าสนใจขึ้น เวลาเล่าเรื่องซ้ำๆหลายๆรอบ เราจะเพิ่มเติมรายละเอียดให้น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ในความหมายทางจิตวิทยาเป็น reconstructive memory ทุกครั้งที่เราจำ สมองจะสร้างใหม่มากกว่าเล่าซ้ำ เพื่อให้เข้ากับบริบทและอารมณ์ปัจจุบัน 9. การหาเหตุผลมาสนับสนุนความเชื่อของตัวเอง เมื่อเชื่ออะไรแล้ว เรามักจะหาข้อมูลที่จะสนับสนุนความเชื่อนั้น และเพิกเฉยต่อข้อมูลที่ขัดแย้ง ความหมายทางจิตวิทยาเรียกว่า confirmation bias สมองต้องการความสอดคล้องเพื่อลดความเครียดทางจิต การยอมรับข้อมูลที่ขัดแย้งจะใช้พลังงานมาก 10. การรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเมื่อมีความสุข เวลาผ่านไปเร็วเมื่อสนุก แต่ช้าเมื่อเบื่อหรือรอคอย ความหมายทางจิตวิทยาบอกว่า การรับรู้เวลาขึ้นกับระดับความตั้งใจ และโดปามีน เมื่อเรามีความสุข สมองจะโฟกัสกับกิจกรรมนั้นๆ พฤติกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าจิตใจมนุษย์มีความซับซ้อน และมีเหตุผลเบื้องหลังทุกการกระทำ การเข้าใจจิตวิทยาเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและคนอื่นได้ดีขึ้น และสามารถใช้ความรู้นี้ปรับปรุงพฤติกรรมในทางที่ดีได้